คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของอาจารย์สิงโตทองนักพจน์ลาวนะครับประจำวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อปู่ฤาษีพุทธโชเออบ่แม่นอ่า สิงโตทองเพิ่นให้เด่น สอง สาม สี่ ครับ สอง สาม สี่ ขอให้ท่านโชคดีครับ
เจ้าบาดาล หายาศิลวุสตรางานนาโคนาควรการมรโกเที่ยวนิน หายาหิริมุตพุทธพองพินกายดุดังทานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร หายาโอตปะองนาไข่ทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา หายาพหุสัจเจ้านาคาทรงสถิตลงมาชมพู่เจ้านาโค หายาจากขวุธองนาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามหายาปัญญาเตชะทรงนามวรกา